สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Chickypie อีกแล้วนะคะ Chickypie มีเรื่องสนุกสนุกมาให้ทุกคนอ่ะดูกันอีกแล้วนะคะนี่ใครที่ไม่รู้จักคำว่าแย่หรือว่าดวงซวยอ่ะก็อาจจะ เข้าใจไม่ถึงถึงคนที่แบบเขาเจอกับตัวงั้นอ่ะเราอ่ะมาดูคลิปนี้ด้วยกันดีกว่าว่ามันจะแย่และดวงซวยของเขาอ่ะจะยังไงนะคะโอเค ไป ดูพร้อมๆกันนะและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะโอเคถ้าใครกดไลค์อ่ะขอให้มีแฟนหล่อๆและขอมีแฟนสวยๆโอเคโอเคอ้าววิ่งวิ่งวิ่งอันนี้น่าจะเป็นกีฬาหมู่บ้านแล้วเขาปิดตาด้วยนะโอ้โห my god คือแบบถ้ากะระยะผิดก็คือแบบไม่รู้อะแต่ว่าถือว่าเขาเก่งนะพวกอีกคนก็ไปแต่ว่ามันก็จะมีสองสามคนที่แบบโดนแบบชนเต็มๆเลยดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ อ่ะอันนี้เปิดรถลงไปแล้วจะทำไมอ่ะวิ่งอ้าววิ่งวิ่งอ้าว คือแบบเข้าใจความรู้สึกเลยอะว่าแบบนานๆทีจะเจอแฟนใช่ไหมแล้วเราไปรับอะทุกคนดูสิภาพสโลว์แล้วแบบต่างคนต่างแบบต่างแบบ พื้นมันลื่นอะคือแบบโอ้ my god แทนที่จะเป็นวันที่แบบว่า มีความสุขที่สุดอะแต่ว่าก็กลายเป็นแบบซวยอะอ่ะอันนี้ท่อแบบเจาะท่อเหรอหรือว่า อะไรอะ เอ้า โอ๊ย แล้วท่อระเบิดท่อแตกแบบโอ๊ยน้ำพุ่งกระจายเลยดูดิทุกคนดูนะ ช้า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 บ๊อบ อ่ะไม่เจอกับโอ้ โอ้เป็นไงล่ะอ่ะอ่ะ ตกลงใครผิดคนหรือว่าไอ้ต้นไม้นั่นน่ะมันอยู่ไม่เป็นที่น่ะต้นไม้น่ะอ้าวเป็นไงล่ะอ่ะ โอเค นี่เขาบอกว่าไม่เจอกับตัวก็คงไม่เชื่ออะไรก็ประมาณนี้นั่นแหละใครไม่เจออะไรซวยๆแบบนี้ก็จะแบบเข้าใจยากอ่ะ ตีกอล์ฟ ปุ๊บ เอ้า โอ้ my god โอ้ยกระจกแตกเลย หุยแต่ว่าแรงแบบของลูกกอล์ฟนี่แบบอือหือถือว่าพลังแบบมหาศาลเลยนะ โอเคโอเคสังเกตลูกศรนะคะลูกศรลูกศรลูกปุ๊บ my god คือแบบพังลงมาทั้งแผงเลยได้แผนได้แผงโอ้ยังไงอะคือแบบ นอกจากแบบเจ็บก้นแล้วก็แบบครัวก็พังด้วยนะโอเคนี่ก็เข้าลานจอดรถแบบอาฮะกะระยะแบบไม่ดีเลยอะความสวยมันจะสวยละขนาดนั้นแล้วเสา มันเท่ากับถังน้ำมันมันเท่าตัวฉันเลยตู้ช้างเนี่ย ชนเข้าแบบเต็มๆเลย ไม่รู้ว่าสายตาเขาสั้นหรือว่า สายตายาวหรือว่าอะไรอะคือทำไมมันกะไม่ได้เลยเหรอทำไมมันต้องสวยขนาดนี้อ้าวบุ้ม ก เอ้า เธอ เสียวมากเลยอะดีนะเครื่องนั้นอะมันไม่มันไม่มัน คือแบบ อุบัติเหตุเนาะคำว่าดวงมาซวยอะมันถึงเวลาของเราอ่ะได้ปลามา เป็นไง เป็นไงอ้าวอ้าว โอ้ no อย่าไม่ใช่สิมันจะต้องเป็นปลาแม่ที่โยนไปแล้วนี่แบบโยนโทรศัพท์ออกเออ oh my god อ่ะอันนี้อะไรอ่ะลูกอ้าวบุ้ม โอ้โห ก็อุตส่าห์แบบจะ อันนี้แล้วว่า มัน adventure มากโอเคไปดำน้ำอ่ะแทนที่จะลอยฟ้าอ่ะ อ่ะอ่ะอุ้ยปลาตัวใหญ่เฮ้ยดิโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะถ่ายรูปเก็บแล้วก็ลง story ซะหน่อยโอ้เป็นไงล่ะหุยแต่ปลามันตัวใหญ่มากเลยนะมันดิดทีนึงก็แบบ <laughs> อันนี้ก็แก่ไงแล้วแบบมันเป็นแบบชันเงี้ยโอ้โหเสียท่าเลยไม่ได้รูปสวยๆละโอเคมาอันนี้ก็ขับมอไซค์เอ้าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูภาพ slow เฮ้ยแล้วมาแบบ มาแบบไม่ให้เกียรติมอไซค์เลยนะรถยนต์เนี่ยมันจะ อะไรจะขนาดนั้นคือเบรกหน่อยไม่ได้หรอกดีนะที่คนแบบลงก่อนอ่ะ อ่าอันนี้ล้อเดียวใช่ไหมเอ้ยสองล้อสิแต่แบบอันนี้ยากนะเขาบอกว่าถ้าทรงตัวไม่ได้เนี่ยเอ้า เอ้า เฮ้ย ไอเตาอบ ไม่ใช่ราคาถูกๆนะก็แบบโอ๊ยไม่ก็แล้วแบบปุ้ม โอ้ยนอกจากจะเจ็บตัวแล้วก็ยังเสียของอีกต่างหากอ่ะเสียเงินซ้ำอ่ะเป็นไงอันนี้ทำงานแล้วอะไรอ่ะอะไรอะไรอ่ะโอ้โห ก็ฉันอยู่ดีๆอ่ะอ่ะเป็นไงล่ะเอ้าเอ้าเอ้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรเข้ามาอะไรเข้ามา โอ้ย อุ้ยถ้าเป็นงูนี่ก็น่ากลัวนะแบบ ไม่รู้ว่าจะตีมันถูกหรือเปล่าดูหัวใจเขาเต้นเต้นแรงนะอ่ะอันนี้ก็อ้าวใครที่ทำงานก่อสร้างก็จะรู้นะคะว่าอ้าว โอ้ยไม้เนี่ยทำไมมันไม่รับน้ำหนักของเรา มันจะมาอันนี้อะไรตอนนี้เนาะแต่ดีที่แบบดินมันไม่คว่ำใส่หน้าตัวเอง อ้าวอันนี้ก็แบบ อ๋อให้ทานเขาแต่ดูของของตัวเองนะคะทุกคนแล้วฉันจะกินอะไรแล้วฉันล่ะคนนี้ล่ะฉันจะกินอะไรจ๊ะโอเคโอ้มันแบบแต่แต่คือจะช่วยคนอื่นอะ แต่โดนกับตัวเองเงี้ยโอ้ย เอาอันนี้อะไรอะ เหมือนแบบ เหมือนเคาน์เตอร์แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับคนนี้เดี๋ยวก่อนขามันติดเหรอหรือว่าอะไรอะเกิดอะไรขึ้น คืออันนี้คือชิเมย์ไม่รู้จริงๆเนี่ยขามันติดเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ คือแบบโอ้ยน่าจะทรมานเหมือนกันอะ โอเคมาดูดูต่อไปอ้าวเด็กน้อยโอ้โหน่ารักเชียวน่ะเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นคว่ำเลยน่าจะเป็นหลุมมาทุกคนดูดิแล้วแม่หรือว่าชนใส่แม่ คือแบบไม่รู้จะเบรกยังไงไงมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าฟื้อเด็กก็ยังไม่รู้ไงโอเคอันนี้ก็จะไปโรงเรียนอ่าไปเที่ยวไปโรงเฮ้ออืมเอาลื่นลื่นลื่นอ่ะเอานึกว่าพ่อก็โดนอีกคนนึงอ่ะแค่แม่ก็พอแล้วถ้าโดนกันทั้งหมดนี่ก็คือแบบอือหือมันก็จะซวยกันทั้งบ้านนะดิโอเคอ่ะอันนี้เอาโยนลูกโป่งน้ำนะคะทุกคนอ้ออืม มือแม่นมากโอ้โห แม่นยำเสียเลยทีเดียวก็คือแบบแทนที่จะโยนใส่มือข้างบนอ่ะคืออ่ะโดนใส่ปากเลยก็กินน้ำเข้าไปหนึ่งชึกหนึ่งหนึ่งเอือกอ่ะ อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วว่าฮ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 ่าเฮ้ยโอ้ยโดนอะไรยายาโอ้ แต่ก็ยังดีที่หัวไม่ฟาดอะไรก็คือจะโดด <laughs> กระโดดสูงแล้วก็ลงในน้ำโอ้ my god อ่ะอันนี้ก็จับได้จากภาพกล้องวงจรเอาเขามาเร็วเกินไปหรอหรือว่าอะไรอ่ะแบบโอ้ยชนเลยอ่ะ โอเคอันนี้ก็ให้อาหารเอ้าแล้วก็จู่ๆอ่ะโอ้โหแล้วจะกัดก้นทำไม ก็รอก่อนเขาก็ทำอันนี้ก่อนแล้วจะไปกระโดดใส่ตูดเขาทำไมล่ะ โอ้โหผู้ชายรักแมวอะเนาะเอ้าแล้วอะไรอีกอะเอ้าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยคนสู้แมวแมวสู้คนโอ้โห ฟันต่อฟันตาต่อตา โอ้ยอันนี้แมวกับคนใครชนะทุกคนทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อย ใครเคยเจอแบบนี้บ้างอ่าอันนี้ก็แบบโอ้โหสะบัดก็โอ้ ว้าวอันนี้ไข่เจียวเหรอเฮ้ยพี่ปาปาเกตตี้ของฉันก็อยู่หัวสะบัดก้นนะแทนที่จะจับสองมือเป็นไงล่ะ เฮ้ย หมดเลยเวรกรรมโอ้ โน ใครเป็นโรคแบบนี้มั่งแบบหิวแล้วแบบหยุดกินไม่ได้ แล้วก็แบบ อยู่บนหลังคาบ้านเขาเลยเจ้า เอ้ยแล้วเสาไฟฟ้าทุกคนดูเสาไฟฟ้าอิงแงงอิงแงงอิงแงงเหมือนตาช่างอะตาช่างที่แบบว่าแบบสมัยเมื่อก่อนอะคือแบบโอ้โห หินหนึ่งกิโลแล้วกับกับเนื้อหนึ่งกิโลอิงงงอิงงงเนี่ยโอ้โห my god แต่คนไม่เป็นอะไรนะคนไม่เป็นอะไร แต่ว่าเนี่ยค่าเสียหายก็เยอะพอควรอ่ะก็ดูสิรถอ่ะกลับหัวกลับหางแบบแบบขึ้นไปอยู่บนหลังคาชาวบ้านอ่ะโอ้โห บุ้มอ้าวอ้าวว้าวว้าว หูย ไอเราโอ้โหย เธอ หมดเลยแต่ว่าไอ้ต้องเก็บในสีดีมันไม่โดนบาดมันไม่บาดมือนะก็ขวดโอ้ยแชมเปญแบบใหญ่มากเนี่ยเขาฉลองอะไรกันอ่ะ อ้าวอันนี้ก็กระโดดไปปุ้มอ่าโอ้เอากลับไปปุ้มอ่ะกลับไปโอ้ คือขึ้นไม่ได้จะหยุดก็หยุดไม่ได้เอาคนที่ซวยที่สุดก็คือคนที่หวังดีเอาเราหวังดีอะเรากลายเป็นคนที่ซวยที่สุด <laughs> โอ้ my god โอ้ว้าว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 ตุ๊บตุ๊บฮ่า ยาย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 อ่า อ๋อเสียวฟันอะทุกคนคือแบบ คือเข้าใจความแบบสูสีแบบที่สีแบบแบบ ที่ถูทายกันอะเฮ้ยแต่รถไม่เป็นไรก็ดีสะพานไม่รู้จะพังหรือเปล่าไม่น่าจะพังโอเคแต่ก็แบบอือหือ สุดยอดอ่ะอันนี้ทำอะไรเล่นเกมเล่นจอยเจ้าเดินตุ้มตุ้มเอ้า เอ้าแล้วคือแบบ คือแบบเล่นแล้วแพ้แล้วใจขึ้นอ่ะโอ้โหน่าจะโมโหแต่ว่าประตูเนี่ยมันไม่แบบมันไม่รองรับเลยเนาะมันพังเลยอ่ะทะลุเลยนะ หรือว่าเตะแรงโอเค มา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 ดูกันอ่ะอันนี้พวกที่ชอบแบบผจญภัยอ๋อบุ้มบุ้มบุ้มเฮ้ย เอา เอา ดูภาพช้าบลุมโอ้ยเครื่องมันจะน็อกหรือเปล่าไม่ใช่เครื่องของเครื่องยนต์นะเครื่องของคนเนี่ยมันน็อกหรือเปล่าโอ้โหก็ยังไม่น็อกก็แบบสู้ตายแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะลึกขนาดนั้นเนาะแล้วน้ำไปขังอยู่น่าจะแบบเป็นแอ่งแบบเนี้ยโอเคสวยจริงๆเลยเราโอเคถ่ายรูปสวยๆนะเอามุมสวยๆมา one two three แชร์ เกิดอะไรขึ้นโอ้โหหายไปกับ อ๋อ อ๋อแต่แต่ว่าภาพสวยนะถ้าได้ภาพมันคุ้มอะคุ้มกับการที่แบบว่าได้ภาพสวยๆอ่ะ เหมือนเราแบบลอยอยู่ในน้ำเนี่ยอ้าวอันนี้ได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 ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็ขับอยู่ดีๆ แล้วแบบสินค้ามันหนักเหรอ ตู้คอนเทนเนอร์มันมันมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอหุยคือแบบไปไกลมากอ่ะ แต่ว่าตู้แบบยาวมากเลยอะทุกคนดูดิโอ้ยขอใครอยากได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่ก็คือแบบดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันว่าการใช้ชีวิตก็อย่าประมาทแล้วกันรวมทั้งจี้พายด้วยนะคะ จี้พายรักทุกคนนะคะ